One, two, three, come on!
สวัสดีครับพบกับ WoodballbyDee ที่นี่มีแต่สิ่งดีๆสำหรับคนรักกีฬาฟุตบอล วันนี้ไปสามชุกสุพรรณบุรีกันนะครับ ไปดูการแข่งขันฟุตบอล ในรายการ ฉลองวันเกิดท่าน นาวาเอก สนองสวนเอกครับ แวะเที่ยวเมืองสุพรรณพาท่านไปบึงฉวากครับ ไปดูปลาตัวใหญ่ๆแบบนี้กันครับ
มาแล้วครับเทพาสั้น อืม
และก็มาที่สนามแป๊ะออดครับมาบันทึกความรู้สึกดีๆ ไว้ให้ชมเมื่อคิดถึงกัน มีอะไรบ้างไปชมได้เลยครับ
กลุ่มสามสิบแปดครับกลุ่มสามสิบแปด
ไปดูลีลาการเสิร์ฟยิงของนักฟุตบอลแต่ละท่านนะครับ
ทีนี้วางเข้านะครับ
เป็นของใครบ้างก็ชมกันเอง
วางครับ เซพา กูด ยิงห้าครับ ต้องไม่พลาดนะครับลูกนี้
ลุ้นกันครับ เข้าหรือไม่เข้า
กูด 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 อือหือ กูด เบอร์ดี้ครับ ยิงครับ กูด สนามนี้ถ้าสี่ก็เกินหนึ่งครับ กูด
ครับต่อไปกวนที่ยี่สิบหก
กูด ครับประเภท กูด ช็อตเด็ดประจำแมตช์นี้ครับ
สี่หก
ดูว่าเขาจะทำยังไงครับช็อตเด็ดประจำแมตช์ วางมา โอ้โห
ก็ลองตุ้มครับ
จบห้า
ที่ของเรานี่
มาดูช็อตยิงลูกนี้กันครับระยะประมาณสิบเมตรครับ
ยิงครับ
อืม ที่เห็นนั้นเป็นสนามมีหญ้านะครับ มาดูสนามดินล้วนๆนะครับ ว่าแต่ละท่านมี ลวดลายและฝีมืออย่างไรบ้าง สนามนี้พาห้านะครับ แต่ว่า เก็บเฉพาะภาพ การยิงสวยๆและก็การวางลูก เพื่อให้แฟนๆได้ชมกันครับ การเล่นลูกข้างลำตัวที่สุดสวยอีกช็อตหนึ่งครับ ไม่มีมุมยิงก็ต้องวางครับ เมื่อตัดสินใจยิงต้องมั่นใจ ปล่อยลูกไปมีเข้ากับไม่เข้าครับ สนุกสนานกันเสร็จก็มาร่วมอวยพรวันเกิดนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทั้ง ผู้จัดและผู้เล่น พบกับ WoodballbyDee ในคลิปต่อไปนะครับ